สวัสดีครับวันนี้มาพบผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำงานกันนะครับ แถวแถวชายแดนนะครับ ไปพัฒนานะครับ ซึ่งระหว่างทางนะครับ ทางซึ่งจะลำบากมากเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันไปข้ามไปตอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลย รถเสียแล้วนะครับเพื่อนๆรถเสียแล้วครับ ไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับเพื่อนมากันแล้วครับ ดูรถแต่ละคันนะครับเพื่อนๆ รถเสียน่า รถสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูก่อน ดูเขมาแล้วนะครับ ไปกันแล้วนะครับเพื่อนไปกันแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ตามเขาไปนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปไปข้ามไปต่อนะครับ มากันแล้วนะครับ ดูทางนะครับ ดูทางที่เราไปนะครับ <laughs> มากันแล้วนะครับเพื่อนมากันแล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนทางลำบากมากเลยนะครับ
ลอยมันก็กันเพื่อน ลอยได้ไง
ไปแทบไม่ได้นะครับเพื่อนๆดูครับ ดูระยะทางนะครับ ดูทางนะครับทางลงดอยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านวันทูแล้วนะครับ ลงไปถึงตีนดอยนะครับ ลงไปถึงตีนดอยเสร็จแล้ว ก็ถึงบ้านแม่สอนะครับ แม่สอถัดไปก็บ้านวันทูนะครับ มาใหม่แล้วครับ มาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ใหม่แล้วนะครับ ดูมาเปนะบอกครับ ดูนะครับ <laughs> โอ้เบรกไม่ดีนี่ไปไม่ค่อยได้นะครับเพื่อน ดูนะครับ โอ้โห เกือบสไลด์นะครับเพื่อน ดูนะครับ ดูนะครับ ดู โอเคนะครับ พร้อมนะครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์ โอเคครับ นี่นะครับ ซึ่งเราไปพัฒนามาที่บ้านห้วยเฮียนะครับ เพื่อนๆ ซึ่งเราไปนอนมา2 คืนนะครับ ตอนนี้ก็เรากลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านน่าจะถึงตอนเย็นนะครับ ซึ่งเราใช้เวลาไปวันหนึ่งแล้วก็ทำงานไปวันหนึ่งนะครับ แล้วใช้เวลากลับบ้านไปวันหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ชอบผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ